สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระนะครับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ปีพ.ศ. 2539 นะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม องค์นี้นะครับ ไม่ใช่เนื้อทองคำนะครับผม เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ แต่ว่าโอ้โหเรียกได้ว่าสวย นะครับ ประดุจทองคำนะครับองค์นี้ วันนี้นะครับเป็นวันสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับที่ผมทำคลิปนะครับผม ครึ่งปีนะครับ เพิ่งได้เช่าพระนะครับผมก็เช่ามาเยอะนะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเนี่ยที่นำมาลงในช่องเรื่อยๆเนี่ย แต่นะครับ ทองทิพย์ที่สวยขนาดนี้นะครับครึ่งปีนะครับผมเพิ่งได้องค์นี้องค์แรกนะครับ ดูนะครับความสวยสุดๆจริงๆนะครับองค์นี้ พระแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่านะครับ มีไม่ถึง100องค์ของทั้งรุ่นแน่นอนนะครับ ถ้ามีเนี่ยผมต้องเจอต้องซื้อกระจุยหมดแล้วนะครับ พระเตารีดทองทิพย์พิมพ์ใหญ่เนี่ยจะสร้างทั้งหมด 3,500 องค์นะครับ แต่แบบนี้มีไม่ถึง100องค์แน่นอนนะครับ ผมมั่นใจนะครับผม องค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี 28 ธันวาคม ปี 39 เจตนาในการสร้างนะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ พิธีการปลุกเสกนั้นก็เรียกได้ว่า เป็นพิธีการปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแห่งยุคนะครับผม ปลุกเสกที่วัดช้างให้เนี่ยถึง3วัน3คืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นองนะครับ วัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสก แล้วก็เกจิคณาจารย์นะครับแดนใต้เนี่ยร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับจะสร้าง 3,500 องค์ แล้วดูนะครับสวยสดงดงามมาก ปัจจุบันนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยมีบรรจุอยู่ ในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ที่สมาคมรองรับนะครับผม สามารถนำไปส่งประกวดได้นะครับ ท่านใดต้องการความสุดนะครับ มาองค์นี้เลยนะครับ สวยแบบนี้นะครับ หายากฝ่าเนื้อเงินสวยๆอีกนะครับ เพราะว่าเนื้อทองทิพย์เนี่ยส่วนมากจะหล่อมาแล้วดำนะครับผม ซะเยอะนะครับเกินครึ่งนะครับ อันนี้ผิวน้ำทองแบบสุดจริง แล้วผิวเดิมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ศักดิ์ศรีก็เป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อ รุ่น2นะครับ ของ ทางวัดช้างให้นะครับ เนี่ยสวยเหมือนทองคำจริงๆนะครับองค์นี้มีกล่องเดิมพร้อม พระนี่ ผิวดีจริงนะครับ แล้วเป็น พิมพ์ใหญ่ A บล็อกทองคำด้วยนะครับ บล็อกทองคำเนี่ยหลังเขาก็จะไม่เป็นแอ่งนะครับ ไม่เป็นสันเป็นลอน หลังเขาจะค่อนข้างเรียบนะครับจึงทำให้ตอกโค้ดได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ โค้ดนะครับจะมี4ตัว มีเถาะมหาพรหม หลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับ28 ธันวาปี 39อันนี้มีกระแส การไหลของน้ำทองด้วยนะครับให้เห็นนะครับที่ผมจะส่องให้ดู แล้วหลังเนี่ยเขาไม่เป็นหลุมเป็นแอ่ง มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เส้นขีดขนานพื้นโลกประมาณ 4-5 เส้นตรงนี้นะครับที่ 10 นาฬิกา ที่ 2 นาฬิกานะครับมี จุดนะครับเป็นหลุมเล็กๆตรงนี้ องค์นี้อวบล่ำบับเลยนะครับ ปัจจุบันมีพระเก๊ออกมามากมายนะครับ แต่ก็ดูได้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆที่เล่นกันเนี่ย เข้ามาดูคลิปผมกันเยอะนะครับก็ เรียกได้ว่าดูกันเป็นนะครับ แล้วนะครับสบายนะครับไม่ต้องห่วง ดูคลิปผมดูพระรุ่นนี้เป็นแน่นอนนะครับ หนึ่งพิมพ์ต้องให้ถูกก่อน เขาจะมีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์นะครับพิมพ์พระต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็มีหลุมตรงนี้นะครับ บล็อกทองคำ หน้าพระนะครับ หน้าพระจะใหญ่ ลำตัวจะล่ำตันเลยนะครับแขนจะใหญ่บัวจะเด้งทุกเม็ด แล้วพระเนี่ยเป็นพระหล่อนะครับ เมื่อนะครับ ทำการ ตัดช่อออกนะครับก็จะแต่งด้วยหินเจีย เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่าถ้าพระเนี่ย มันจะมีพวกทำผิวด้วยนะครับคือเอาไปชุบเอาไปกระไหลอะไรอย่างเงี้ย ผิวตรงองค์พระ ตรงเตารีดเนี่ย มันจะเสมอกับตรงที่เจียนะครับแต่อันนี้ดูนะครับว่าตรงเนื้อเจียเนี่ย กับเนื้อตรงนี้เนี่ยผิวคนละผิวนะครับ คือพระหล่อมาเดิมๆน้ำทองจริงๆนะครับผม ดูอย่างนี้อาจจะไม่แจ๊ดนะครับต้องเนี่ยพื้นแดงเนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับ ผมจะเทียบกับเตารีดเนื้อทองคำพิมพ์เล็กให้ดู เนี่ยจะหลัดฝาทองคำอีกนะครับองค์นี้ สุดๆนะครับ ผมไม่เจอพระแบบนี้มานานนะครับมากเลยนะครับน่าจะเลยปีนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยสิ้นเดือน6เนี่ยมาได้องค์นี้นะครับ ผิวน้ำทองสุดจริงและจมูกนี่จี๊ดเลย ปากเป็นกระจับ จมูกเป็นชมพู่นะครับ ตรงสันจมูกด้านนี้นี่เราจะเห็นหลุมนิดนึงนะครับตรงสันจมูก พิมพ์พระต้องเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อทองคำก็เป็นนะครับผม มาเต็มจริงนะครับ แล้วผิวน้ำทองนี่วุบวับมาก เห็นไหมครับ แต่เขาก็จะมีจุดดำนิดนึงเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยต้องส่องดูให้ดีนะครับจะได้รู้ว่าผิวเดิมไม่เดิมนะครับ เนี่ยมันจะต้องมีนิดนึงนะครับเมื่อส่องไปเนี่ย เป็นเทคนิคนะครับดูพระเดิมไม่เดิม ถ้าพระไม่เดิมเนี่ยมันจะเสมอหมดเรียบแป๊ดนะครับ บัว เต็มทุกเม็ด หัวเข่า นี่น้ำทองนี่เป็นไงครับตรงแอ่งนี่ สังคติเนี่ยมีจุดดำจุดหนึ่งนะครับอันนี้ซูม20เท่านะครับถึงเห็นนะครับ น้ำทอง น้ำทองสุดจริงนะครับ ฟุบ องค์เนี้ย <coughs> พระเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นนี้เขาผสมเนื้อสตางค์เก่าด้วยนะครับ ก็จะอยู่ตรงเศียรหลวงพ่อทวดนี่ครับมีแดงๆนิดๆนะครับตรงเศียร ตรงหน้าผากเนี่ยนะครับ มีแดงๆนิดๆ พระสุดจริงๆนะครับใครต้องการความสุดนี่ผมแนะนำองค์นี้นะครับเก็บแล้วแบบให้สุดไปเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือแนะนำ ดูผิวนะครับ บอกเลยว่ามันจ้าซะเหลือเกินนะครับ ข้างเต็มนะครับ ข้างเต็มบนเต็มนะครับล่างเต็ม หลังเต็มนะครับ องค์นี้พระเต็ม10นะครับ ให้ผมให้คะแนนองค์นี้พระเต็ม10โค้ดเถาะมหาพรหม และเนื้อเนี่ยครับเป็นเอกลักษณ์เห็นไหมครับ หลุมเล็กๆ หลวงพ่อทวด ชัดๆนะครับ วัดช้างให้ชัดๆมีแกมส้มนิดๆนะครับตรงนี้28 ธันวา 39แล้วผมบอกเนี่ยตรงนี้ที่เป็นรอยกระแสไหลนะครับเป็นคลื่นๆเห็นไหมครับ ด้านหลัง ตรงนี้เนี่ยนี่ มีดำดำนิดๆหน่อยๆเนี่ย จะได้รู้นะครับว่าผิวเดิม พระนี่โคตรสวยนะครับผมบอกเลย ชอบแบบสวยแพงแรงจบเนี่ยองค์นี้เนี่ยต้องจัดเลยนะครับดูข้างหลังดูผิวนะครับนี่ผม ชากองแดง เหมือนทองคำนะครับองค์นี้เนี่ยผมบอกแล้วนะครับ ก็นานๆทีได้มาเปิดให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝึบ แฝนองค์เดียวรอนะครับเที่ยวทั่วไทย องค์นี้อยู่ในกรอบทองจะขนาดไหนนะครับเนี่ยแหมอยากจะย้ายทองทิพย์องค์นี้ออกมาเลยนะครับ องค์นี้ใส่แทน คือพระเนี่ยสดมากนะครับองค์นี้สดจริงๆ สวยจัดจริงๆนะครับแล้วผิวสดมากสวยมาก ไม่เจอพระแบบนี้มานมนานมากนะครับดูนะครับดูผิว หายากฝ่าเนื้อเงินสวยๆอีกนะครับทองทิพย์เนี่ยผมบอกแล้วนะครับว่าจะดำแล้วองค์นี้มาเต็มนะครับทั้งผิวทั้งจมูก ทั้งโค้ด แล้วก็เป็นบล็อกท็อปบล็อกทองคำด้วยนะครับ ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใด สนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 47,000 บาทนะครับสนใจก็โทรนะครับผม0988นะครับ541366เชษนะครับรับรองว่าแบบนี้นะครับ หายากจริงนะครับแล้วก็สวยจริง เหมาะสมกับการแขวนขึ้นคอนะครับถ้าท่านใดชอบพระสวยๆเป็นอย่างยิ่งนะครับผม 47,000 โทร 0988นะครับ541366เชนนะครับ เช่าไปแล้วเนี่ย มือเนี่ยจะจับเนี่ยต้องแห้งนะครับ อย่าให้ผิวเสียนะครับ เตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าพระ เนื้อทองทิพย์เนี่ย ถ้ามือไม่แห้งเนี่ย มีเหงื่อนิดเดียวหรือมือเปียกเนี่ยเซนซิทีฟมากนะครับผิวพระจะเสียนะครับ ต้องจับระมัดระวังนะครับผม นี่องค์นี้สุดยอดอีกหนึ่งองค์นะครับ 47,000 นะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ อนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ